จ่ายเงินสะสมของเทศบาลตำบลทองผาภูมิ เพื่อดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนประถมศึกษาสามชั้นนะครับ โรงเรียนเทศบาล ทองผาภูมิจำนวนเงิน ยี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เรียนเชิญท่านนายกครับ
ครับของส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ เก้าสิบเจ็ด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจใช้จ่ายเงินสะสมได้ โดยได้รับอนุมัติจากสภาท้องถิ่นภายใต้เงื่อนไขดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้กระทำได้เฉพาะภารกิจซึ่งอยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นค่าครุภัณฑ์ ค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง สอง ได้ส่งเงินสมทบกองทุนส่งเสริมกิจการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละประเภทตามระเบียบแล้ว สาม ให้กะให้กันเงินสะสมสำรองจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรไม่น้อยกว่า สาม เดือน และกันไว้อีกร้อยละสิบห้าของงบประมาณรายจ่ายประจำปี เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายกรณีที่มีสาธารณภัยเกิดขึ้น เมื่อได้การเงินสะสมสำรองจ่ายเป็นค่าจ่ายด้านบุคลากร และค่าใช้จ่ายกรณีที่มีสาธารณภัยเกิดขึ้นแล้ว องค์การบริหารส่วนจังหวัด และเทศบาลนคร ต้องมีเงินสะสมเหลือไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท และองค์กร บริหารส่วนท้องถิ่น ต้องมีเงินสะสมคงเหลือไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาท สี่ เมื่อได้รับการอนุมัติให้ใช้จ่ายเงินสะสมแล้ว องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องดำเนินการก่อหนี้ผูกพันให้แล้วเสร็จภายในระยะ เวลาไม่เกิน หนึ่ง ปีถัดไป หากมีการดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนดให้การจ่ายเงินสะสมนั้นเป็นอันพับไป กรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ก่อหนี้ผูกพันไว้แล้ว หากในภายหลังมีการบอกเลิกสัญญาให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการจัดหาผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายใหม่ โดยนำเงินที่เหลือเป็นส่วนหนึ่ง ของการจัดหาผู้ขายหรือผู้รับจ้างรายการใหม่ เพื่อดำเนินการในส่วนที่เหลือ ได้ ทั้งนี้ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช้จ่ายเงินสะสมโดยคำนึงถึงฐานะการเงินการคลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเสถียรภาพในระยะเวลายาว เหตุผล เทศบาลทองผาภูมิมีโรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิที่อยู่ในสังกัด และมีหน้าที่จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษา มีห้องเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน หก ห้อง ห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน เก้า ห้อง ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์จำนวน หนึ่ง ห้อง และปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ซึ่งห้องต่างๆไม่เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน รวมถึงการจัดกิจกรรมของนักเรียน เกิดการแออัดไม่เอื้อต่อการเรียนรู้ ดังนั้น เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาผู้เรียนอันจะนำไปสู่การพัฒนาความสามารถได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพิ่มแหล่งการเรียนรู้ที่สำคัญในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ เป็นการปลูกฝังให้ผู้เรียนมีนิสัยรักการอ่าน การค้นคว้า รักการเขียน เพิ่มเสริมทักษะการคิด การเรียนการสอน และกิจกรรมต่างๆ ในทุกกลุ่มสาระ โดยยึดนักเรียนเป็นสำคัญที่จะพัฒนาไปสู่สังคม แห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เทศบาลทองผาภูมิ จึงได้เพิ่มเติมแผนโครงการก่อสร้างอาคารเรียนประถมศึกษา สาม ชั้น โรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ ไว้ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และได้ดำเนินการจ้างออกแบบประมาณราคา โครงการดังกล่าว โดยคณะกรรมการตรวจรับได้ตรวจรับงานเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เทศบาลทองผาภูมิได้ตระหนักถึงปัญหาและความจำเป็นของโรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ จึงขออนุมัติใช้จ่ายเงินสะสมของเทศบาลตำบลทองผาภูมิ เพื่อดำเนินการโครงการก่อสร้างอาคารเรียนประถมศึกษา สาม ชั้น โรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ จำนวนเงิน ยี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทถ้วน จากการตรวจสอบยอดเงินสะสมของเทศบาลตำบลทองผาภูมิที่สามารถนำมาใช้ได้ตามหลักเกณฑ์การจ่ายเงินสะสม ณ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง เงินสะสมตามบัญชี เงินฝากธนาคารที่นำไปใช้ได้ณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามร้อยสิบหกล้านหกแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ดหก สตางค์ สอง หักเงินสมทบกองทุนส่งเสริมกิจการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบแปดบาทห้าสิบแปด สตางค์ เงินสะสมตามระเบียบประกอบด้วย หนึ่ง ค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรไม่น้อยกว่า สาม เดือน ยี่สิบแปดล้านเก้าแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท สอง ร้อยละสิบห้าของงบประมาณรายจ่ายประจำปี สิบสามล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท สาม เงินสะสมอนุมัติแล้วในปีปัจจุบัน ศูนย์ บาท คงเหลือ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบสองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดบาทสิบแปดสตางค์ สาม บวก เงินสะสมที่เหลือจากการอนุมัติหลังจากก่อนหนี้แล้ว หกหมื่นหกพันสองร้อยสิบเก้า สองร้อยสิบสี่บาท ห้าสิบเก้าสตางค์ คงเหลือเงินสะสมที่ใช้ได้ณวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สองร้อยเจ็ดสิบสองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้าบาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ จึงขอเสนอญัตติต่อสภาเทศบาลตำบลทองผาภูมิ เพื่อขออนุมัติใช้จ่ายเงินสะสมของ เทศบาลตำบลทองผาภูมิ โครงการก่อสร้างอาคารเรียนประถมศึกษาสามชั้น โรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ ความทึบนะครับ ในชั้นแรกเนี่ยนะครับ อ่า อ่า ไปฐานชั้นแรกนะครับ ในชั้นที่หนึ่งเลยเนี่ยที่เห็นนะครับ ก็จะมีทางขึ้นเนี่ยนะครับ ไป อ่า เป็นทางขึ้น พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย จะเจอห้องพักครูก่อน ก็คือเหมือนที่เราไปโรงเรียนเนี่ย ก็ ก็จะเจอห้องที่ครูนั่งรวมกัน เหมือนถ้าเข้ามาในตึกเทศบาลเนี่ยก็จะเหมือนมีห้องกองช่าง มีห้องประชา อ่า ประปาอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเจอบุคลากรของการศึกษาก่อน ยังไม่เจอนักเรียนนะครับ และที่ใต้ถุนด้านล่างนะครับ ก็จะมี อ่า ด้าน ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายมือเรานะครับ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะครับ อ่า ซึ่งติดกับห้อง อ่า ที่คุณครูจะอยู่กันนะครับ แล้วก็จะที่เห็นมีเก้าอี้เยอะๆนั้นคือห้องประชุม เป็นห้องประชุมซึ่งทุกวันนี้ถ้าเราประชุมกันก็คือที่โรงอาหาร ต้องเก็บโต๊ะเก้าอี้ออกแล้วทำเป็นห้องประชุมใช่ไหมครับ แต่นี้ก็จะเป็นห้องประชุมใหญ่เลยนะครับ หน้า หน้าที่ห้องประชุมเนี่ยนะครับ ก็จะมีเป็น เป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็นเทเลสเหมือนเวทีอ่ะ ให้นักแสดงได้แสดงได้ หรือว่าเวลาขึ้นไปนั่งเนี่ย ก็จะมองเห็นด้านหลังก็จะมองเห็น พอนึกภาพออกนะครับ เหมือนว่าในห้องประชุมเนี่ยแต่ใหญ่กว่านี้เยอะนะครับ ใหญ่กว่านี้เยอะ ก็จะมี อ่า ขึ้นมานะครับ นะครับ เป็นยกไปอย่างเงี้ยครับ อยู่ฝามือสุดนี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ใน อ่า ในชั้นแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ ไปต่อที่ชั้นสองครับ อ่า ส่วนในชั้นสองนี่จะเห็นเป็นห้องเรียนแล้วครับ ห้องเหลืองทั้งหมดนี้ครับ เป็นห้องเรียน ห้องเรียนนะครับ โดย อ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับว่า ไอ้ห้อง ซ้ายสุดเนี่ยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะเป็น ไอ้ อันนี้มันชั้นสามนะ ไม่ใช่ชั้นสอง ชั้นสองก่อนดีครับ อ๋อ เป็นชั้นสองใช่ไหมอ๋อ ชั้นสองใช่ไหม ชั้นสอง ถ้าซ้ายสุดเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันก็เป็นห้องเรียนนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะครับ ตรงกลางเนี่ย อ่า ถ้าเดินบันไดขึ้นมานะครับ ตรงกลางนะครับ มีบันไดขึ้นมา แล้วก็จะไปซ้ายมีห้องเรียนหนึ่ง มาทางขวาเนี่ยก็จะมีอีกสามห้องเรียนนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ใส่แว่นก็มองไม่เห็น <laughs> ที่ที่ที่ท่านประธานมีแบบไหมครับ เดี๋ยวผมขอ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 ยืมแบบมามาดูเลยครับ อ่า ก็คือด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นห้องสมุดนะครับ เป็นห้องสมุดนะครับ ขึ้นไปเนี่ยซ้ายมือเป็นห้องสมุดนะครับ ห้องสมุดก่อนนะครับ แล้วก็พอไปฝามือเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นห้องเรียนทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นห้องเรียนทั้งหมดเลยนะครับทำไมภาพมันไม่ตรงกับแบบนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะเป็นห้องเรียนทั้งหมดเลยนะครับ อ่าแต่ในในในตัวเนี้ยต้องบอกว่า <coughs> เป็นที่เขาเอ่อยังไม่เป็นแบบสำเร็จนะครับ เป็นแบบที่เขาทำเป็นเหมือนรูปลักษณ์รูปลักษณะ สาม ดี มาให้เราดูนะครับ ก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งในแบบเนี่ยนะครับจะเป็นห้องเรียนสี่ห้องเลยนะครับ เป็นห้องเรียนมีทางเดินหน้านะครับ และในชั้นนี้นะครับ ก็จะเห็นมีด้านขวามือสุดเห็นไหมครับ จะเป็นทางเชื่อม อ่านะจะเป็นทางเชื่อมไปที่ตึกเก่านะครับ ทางชั้นหนึ่งมันเชื่อมกันอยู่แล้วถูกไหมเพราะเป็นใต้ถุน แต่ชั้นสองอ่ะก็ไม่ต้องลงมาชั้นหนึ่งแล้วไปตึกเก่า สามารถเชื่อมไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับนั่นเป็นบันไดเชื่อมนะครับ ระหว่างตึกเก่าตึกใหม่นะครับก็ประมาณนั้นอ่ะไปต่อที่ชั้นที่สามครับ ชั้นสามนะครับ ก็ด้านซ้ายมือสุดเป็นห้องวิทยาศาสตร์นะครับ เวลานักเรียนนะครับซ้ายสุดนะครับซ้ายสุดอยู่นู้นสีน้ำตาลใส่สีน้ำตาลไม่ใช่สีเหลืองสีน้ำตาลนะนะครับ ก็จะเป็นห้องวิทยาศาสตร์ในอ่าถ้าเราเคยเรียนกันนะครับ ก็จะมีการทดลองทดลองอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีการเรียนนะครับตรงนั้นนะครับ แล้วก็ในห้องวิทยาศาสตร์เนี่ยมีก็จะมีแบ่งโซนนะครับ เป็นห้องเตรียมนะครับ ห้องเตรียมทดลองนะครับ ห้องเตรียมทดลองเตรียมอะไรนะครับ แล้วก็จะมีห้องเรียนนะครับ แล้วก็เป็นห้องห้องสุดท้ายเลยครับ จากในรูปเนี่ยไม่ใช่นะครับ จะเป็นห้องใหญ่ห้องใหญ่ยาวเลยครับ เป็นห้องคอมพิวเตอร์นะครับ จะเป็นห้องชั้นสามเป็นห้องคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องใหญ่ห้องคอมพิวเตอร์ใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นห้องห้องเรียนสองช่องห้องสองห้องนะครับอ่าในภาพนี้ยังไม่ใช่นะครับ ต้องถ้าในแบบอ่ะจะละเอียดกว่านี้เยอะนะครับ ก็จะมีคือชั้นสามเนี่ยจะมีห้องวิทยาศาสตร์ใหญ่ มีห้องคอมพิวเตอร์ใหญ่ มีห้องเรียนอีกสองห้องนะครับนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ถามว่าชั้นสามมีตัวเชื่อมไปที่ตึกเก่าไหมไม่มี เวลาจะไปตึกเก่าต้องลงมาชั้นสองนะครับ เราจะมีทางเชื่อมก็คือชั้นหนึ่งกับชั้นสองเฉยๆนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ในเรื่องของชั้นนะครับ อ่ะไปที่หน้าต่อไป อ่ารูปรูปลักษณ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ถามว่าทำจริงแล้วจะเหมือนนี้เป๊ะไหมก็คงไม่ไม่ได้เหมือนนี้เป๊ะนี่คือมันเป็นรูปจำลองเฉยๆนะครับ แต่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าตาเป็นประมาณนี้ แต่ที่คุยกันไว้ทางขึ้นทางอะไรอ่ะจะทำให้ให้ดีวันนี้นะครับ แล้วก็ช่องรับแสง ในในตึกทั้งสามชั้นมีแอร์แอร์หมดเลยนะครับ มีแอร์ทำพร้อมตอนก่อสร้างเลยนะครับ จะมีแอร์มีห้อง control ไฟฟ้า มีเอ่อห้องสุขาอะไรเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ อ่าแล้วก็ปัญหาที่เราพบในตึกเก่าก็คือแต่ก่อนหลังคาเป็นลอนคู่นะครับทำให้มีการแตกรั่วแล้วก็น้ำรั่วซึมได้ง่าย อันใหม่นี้จะเป็น metal sheet นะครับ metal sheet ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมวางแผนว่านะครับ จะให้มีระบบนะครับ solar roof นะครับ ก็คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะครับ ตรงนี้ซึ่งก็จะทำให้รองรับการประหยัดพลังงานและพลังงานสีเขียวด้วยในอนาคตต่อไปนะครับ ซึ่งหลังคาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหลังคา metal sheet เป็นลานโล่งใหญ่เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีระเบียงตามรูปนะครับ จะมีระเบียงกันตกนะครับ แล้วก็มีมีเป็นช่องแสง ถามว่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราปัญหาที่เราเจออีกอย่างหนึ่งคือเรื่องนกนะครับ เรื่องนกที่จะไปอาศัยอยู่ เราจะทำให้มีมุมเนี่ย มุมที่เล็กๆน้อยๆที่นกสามารถมาเกาะมาอยู่ได้เหมือนตึกเราเนี่ย มีมุกเยอะอะไรเยอะเนี่ย นกอยู่กันแล้วกำจัดไม่ได้เนี่ย ตรงนี้เราจะให้มีน้อยที่สุด จะเป็นช่องกระจกกระจกที่นกอยู่ไม่ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นช่องที่พูดง่ายๆไอ้ช่องลืบช่องอะไรที่เกิดจะหลับนอนข้างบนเนี่ยจะไม่มีเห็นไหมครับ เป็นซี่เฉยๆจะไม่ให้เป็นนั้นเลยนะครับ ก็ประมาณว่าทำบังตาให้สวยงามและบังแดดในช่วงกลางวันที่แดดร้อนๆ เรามองมองนึกมุกออกภาพออกครับ ช่วงกลางวันแดดร้อนๆ แดดก็จะส่งเข้าไปในห้องในอะไรถูกไหม เราก็ทำไอ้ตัวนี้กันไว้ ซึ่งกรองแสงได้นะครับ ประมาณนั้นครับ ส่วนด้านข้างด้านหลังนะครับ ด้านข้างด้านหลังก็จะมีทางขึ้นผู้พิการแล้วก็มีช่อง service ต่างๆนะครับ แล้วก็ฐานรากนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่เนี่ยมันเต็มไปแล้ว ถ้าจะไปเจาะเข็มเจาะเข็มเนี่ยตึกก็ร้าว ทั้งเก่าก็ร้าว เพื่อนเพื่อนบ้านก็ร้าวแน่นอนนะครับ ก็เลยจะใช้ในระบบของเข็มเจาะนะครับ เข็มเจาะซึ่งเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ตัวนี้ถ้าสร้างแบบชาวบ้านทั่วไปเลยนะครับ ผมคิดว่าประมาณหกเดือนถึงจะเสร็จ แต่ด้วยการที่เทคโนโลยีสมัยใหม่และใช้วัสดุที่เอ่อเป็นสมัยใหม่เนี่ย ผมคิดว่าประมาณสามเดือนน่าจะเสร็จนะครับ สามเดือนน่าจะเสร็จ ผมถึงบอกว่าถ้าตัวนี้นะครับ ผ่านจากสภาได้เนี่ย ให้เร่งทำสัญญาได้เนี่ยนะครับ ขึ้นโครงสร้างฐานรากแล้วมีหลังคาได้เนี่ย หน้าฝนตกก็ไม่ต้องกลัวครับ ทำงานได้นะครับ โดยเฉพาะเราเนี่ยจะปิดเทอมเดือนเดือนเนี่ยมีนาเนี่ยสอบแล้ว แล้วปิดแล้วไปเปิดอีกทีนะครับ ก็อีกประมาณพฤษพฤษพฤษภากลางเดือนใช่ไหมครับ ถ้าไม่ได้ผู้รับเหมาเร็วเลยนะ มีนาเนี่ยได้ได้ทันใช้นะครับน้องมหาขึ้นจะขึ้นหกปีนี้ได้ทันใช้ นะครับแต่น้องที่จบหกปีนี้ไม่ทันนะครับไม่ทันใช้นะครับ ครับแล้วก็ส่วนด้านด้านในด้านอะไรครับก็พวกงานไฟงานไฟนะครับก็ที่ที่พื้นระบบของมันจะเป็นระบบฝังรางนะครับซึ่งมันก็มีเทคโนโลยีออกมาสมัยนี้นะครับเป็นรางฝังซึ่งมันทำง่ายแล้วก็เดินไปมันจะไม่มีอย่างนี้ครับไม่มีสายไม่มีอะไรมันจะเดินเรียบไปเลยนะครับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับจะเป็นประมาณนี้นะครับเรียบเห็นไหมเรียบหมดเลยครับเป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นรางฝัง นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ครับมันออกแบบได้นะครับ อ่ะมันก็นี่คือห้องประชุมนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะครับมันจะเชื่อมกับตัวเก่าเห็นไหมครับมีตัวมันก็จะใกล้กันอย่างนี้เสาธงต้องขยับออกต้องเขาก็ต้องย้ายเสาธงออกให้เรานะครับ ย้ายออกมาครับจากเดิมมันจะชิดหน้าอาคารก็จะย้ายออกมานะครับ ก็คร่าวๆเป็นประมาณนี้ครับส่วนภาคตึกตัวนี้เสร็จแล้วตึกเก่าเราสามารถ พูดง่ายๆทำให้สวยงามได้เพิ่มไหมก็อาจจะต้องไปเขาเรียกว่า build in นะครับบิวไปบิวใหม่นะครับโดยที่ไม่ได้สร้างใหม่ไปบิวให้มันสอดคล้องกันรับกันในเรื่องของการทาสีก็ดีในเรื่องของการตีเก็บพวกไม้เม้ยอะไรก็ดีเนี่ยใหม่เนี่ยผมว่ามันก็จะทำให้เป็นลุคเข้ากันได้นะครับก็นั่นเป็นงานงานต่อไปนะครับแต่ตอนนี้เราต้องทำให้ตัวนี้เกิดให้ได้ก่อนเพื่อเพียงพอต่อ นักเรียนของเรานะครับที่จะเรียนรู้นะครับในทุกๆด้านนะครับแล้วก็ลดจำนวนของความแออัดเข้าไปนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็มีห้องต่างๆอย่างที่ผมบอกครับไม่ว่าห้องคอมพิวเตอร์ก็ดีห้องวิทยาศาสตร์ก็ดีนะครับก็จะเพิ่มเติมขึ้น รวมถึงห้องน้ำที่ถูกสาธารณะ ทุกวันนี้ถ้าเราไปเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าห้องน้ำเนี่ยแยกออกไปอีกตึกหนึ่ง ซึ่งก็เป็นห้องน้ำของเด็กนะครับห้องน้ำผู้ใหญ่เนี่ยก็มีแบบใต้บันไดเล็กน้อยๆเองนะครับซึ่งไม่มีห้องน้ำใหญ่แต่อันเนี้ยทำแล้วก็จะมีห้องน้ำใหญ่ด้วยนะครับ ก็สามารถรับรองอ่าท่านผู้ปกครองก็ได้หรือคู่ที่มาติดต่อราชการในโรงเรียนได้ครับก็เลยในเบื้องต้นประมาณนี้ครับส่วนรายละเอียดอ่ะ อ่าก็คือตรงนี้มันเป็นหลักของการช่างนะครับถ้า สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับท่านประธานและท่านสมาชิกครับ
ครับขอบคุณท่านนายกครับ สมาชิกท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ครับเชิญท่านพิทักษ์ครับ
ครับเรียนท่านประธานสภานะครับ และสมาชิกสภานะครับ และฝ่าย บริหารครับส่วนต่างๆนะครับ ผมนายพิทักษ์จันทรานะครับ สมาชิกสภาเทศบาลเขตสองนะครับ ก็อยากจะ เรียนถาม ท่านฝ่ายบริหารหรือท่านนายกนะครับว่าเรื่องที่เราจะมีการสร้างโรงเรียนเนี่ย งบมันก็ดูมากอยู่นะครับแต่ถามว่าอย่างหนึ่งเลยมันเราทุกวันนี้เราก็มองเห็นแล้วจากการที่ผมไปส่ง ลูกทุกวันนะครับผมก็จะมองเห็นว่าเหมือนว่านักเรียนนะครับหรือนักศึกษาของเราเนี่ยมีการเพิ่มมากขึ้นนะครับการที่จะสร้าง อาคารเรียนเพิ่มนะครับ ผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่ามัน ทุกวันนี้มันจะรู้สึกว่าจะแออัดนะครับและอาคารตัวใหม่นี้นะครับที่มีการออกแบบโดย วิศวะนะครับจริงๆแล้วนะ ในความคิดของผมนะครับวันนี้ ผมอยากจะให้คนที่ออกแบบอ่ะ ได้มาพูดมาบอกมา มามานำเสนอด้วยนะครับ แต่มันไม่มีก็ไม่เป็นไรคือมันเป็นอาจจะเป็นเบื้องต้นนะครับก็ยังไม่ได้มีการอีเวนติ้งอะไรใช่ไหมครับ อ่า ก็ เอาเนี่ยเลยก็ขอขอบคุณท่านนายกนะครับที่มอง เห็นนะครับความสำคัญนะครับของ นักเรียนของเรานะครับในเขตเทศบาลและเขตข้างเคียงนะครับที่ได้เข้ามาเรียนมาศึกษานะครับ การศึกษาก็เป็นสิ่งสำคัญครับและอีกอย่างก็ขาดไม่ได้คือสถานศึกษานะครับสถานศึกษาคืออะไรสถานศึกษาคือสิ่งแวดล้อมนะครับโดยรอบข้างและอาคารที่อย่างเช่นที่ทางฝ่ายบริหารเสนอมาอย่างสภานะครับผมก็เห็นด้วยนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการออกแบบต่างๆและการสร้างต่างๆเนี่ย ผมก็อยากให้มีการควบคุมโดยช่างหรือว่าวิศวกรต่างๆนะครับที่มีความชำนาญนะครับเพราะว่าการสร้างตึกอาคารสามชั้นเนี่ยมันต้องมีความปลอดภัยนะครับสิ่งอื่นใดเลยคือหนึ่งช่วงนี้ของเราอ่ะมันก็จะมีเรื่องพวกแผ่นดินไหวต่างๆนะครับผมก็เล็งเห็นว่าอาคารที่เราจะออกแบบเนี่ยมันมีการรองรับไหม สามชั้นเนี่ยเวลาเกิดมีการเคลื่อนตัวนะครับต่างๆอย่างเงี้ยผมก็อยากจะให้ทางฝ่ายบริหารเนี่ยคือเน้นย้ำวิศวะหรือว่าผู้ออกแบบต่างๆเนี่ย ได้เข้ามาดูเรื่องตัวนี้ด้วยนะครับเพื่อทุกอย่างแล้วมันจะต้องมีความปลอดภัยเพราะลูกหลานเราเรียนอยู่ที่นี่โดยเฉพาะลูกผมเองก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลทองภูมินี้นะครับผมคิดว่า โครงการตัวนี้ถ้าออกไปนะผมคิดว่าเด็กๆนะครับและผู้ปกครอง ทุกท่านนะครับที่เห็นผมก็คิดว่าน่าจะเห็นชอบนะครับเพราะว่าหนึ่งมีการพัฒนาอาคารใหม่เพื่อขยายที่ว่าบางทีเด็กๆเรียนเนี่ยบางทีก็จะบ่นกันว่าห้องมันแออัดห้องมันน้อยนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการเป็นการติดเครื่องปรับอากาศให้เด็กๆเพื่อที่ว่าการมาเรียนทุกวันนี้ประเทศของเราเนี่ยความร้อนนะครับอากาศและต่างๆเนี่ย มันร้อนขึ้นนะครับมันก็ดีนะครับแต่ว่าส่วนสำคัญเลยถ้ามันมีอาคารเดียวเนี่ย แล้วเด็กจะแย่งกันเรียนไหม <laughs> นะครับเลยอาคารเก่าเนี่ยเราต่อไปเนี่ยถ้าเกิดอาคารนี้เสร็จเราสามารถจะดำเนินการได้ไหมคือถ้าทำก็คืออยากจะให้ทำให้ครบหมดจะได้มีความเสมอภาคกันของนักเรียนนะครับไม่ใช่เดี๋ยวก็มาบ่นห้องนี้มีแอร์ห้องนั้นไม่มีแอร์นะครับ นะครับก็ขอขอบคุณท่านนายกนะครับและอีกอย่างเลยอ่ะ ถ้าผู้ building ที่ว่าได้งานไปแล้วเนี่ยผมก็อยาก ให้วิศวะนะครับที่ว่าออกแบบหรือที่ควบคุมงานเนี่ยได้เข้าไปดูนะครับว่าบางทีเนี่ยการก่อสร้างต่างๆเนี่ยมันต้องดูตลอดเพราะว่ามันเป็นตึกที่ใหญ่สามชั้นนะครับ และการออกแบบต่างๆเนี่ยมันจะต้องใช้ของที่ได้มาตรฐานนะครับก็ฝากเรื่องนี้กับทางฝ่ายบริหารด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณท่านพิทักษ์ครับ เชิญเชิญท่านนายกครับชี้แจงครับ
ขอบขอบคุณท่านประธานครับ ขอบคุณท่านสทพิทักษ์ จันทนานะครับ ที่ความไว้วางใจนะครับ ก็คือนะครับเดี๋ยวขอเล่าตั้งแต่ขั้นตอนของการจะออกเป็นงานโครงการใหญ่ ซึ่งผู้ที่จะมาออกแบบได้อะไรได้เนี่ยนะครับ ต้องมี ตามกฎกติกานะครับ เข้ามาก็คือต้องมี วิศวกรนะครับ ระดับ วุฒิ ระดับ สามัญนะครับ ซึ่งใหญ่กว่าภาคีทั่วไปนะครับเพื่อเป็นงานขนาดใหญ่ และไม่ใช่เราอาจจะเข้าใจว่าวิศวะทุกคนทำได้ไม่ใช่ครับ เฉพาะด้านนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ที่ผู้ที่บริษัทที่ได้เนี่ยมีครบหมดเลยนะครับ ทั้งวุฒิสภาในเรื่องของ งานโยธานะครับ งานไฟฟ้า งานสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ ตามในเรื่องของรอยเลื่อน แนว เทือกเขาตะนาวศรีซึ่งเราก็อยู่ในแนวรอยเลื่อนนั้นทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้ ในเขตเราอยู่ในเขตตรงนั้นปุ๊บก็จะเป็นการออกแบบแบบพิเศษที่สามารถรองรับการ สั่นสะเทือนหรือว่ารองรับแผ่นดินไหวที่เรารู้จักกันเนี่ยในแถบได้มากกว่า แปด ริกเตอร์ที่เป็นหน่วยวัดนะครับที่เรารู้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นกฎระเบียบอยู่แล้วที่ผู้ที่อยู่ในพื้นที่นี้ที่สร้างอาคารใหญ่ต้อง ออกแบบให้ฐานรากรองรับตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งก็ ทางวิศวะด้วยความรู้ความสามารถของเขาเขาได้ออกมาทั้งหมดได้รู้ โจทย์รู้ปัญหานะครับ ได้พูดคุย กับทีมงานผู้บริหารเนี่ยนะครับ ก็โชคดีที่เราได้ผู้ที่ มีความรู้ความสามารถนะครับ แล้วก็เข้ามา พูดคุยก่อนที่จะผนึกตกมาเนี่ยครับผมพูดเรื่องจริงเลยว่า นานมาก ครับนานมากคุยกันเนี่ยต้องมีสักห้าครั้ง นะครับ มา <coughs> มาถามความต้องการดูพื้นที่จริง test boring ชั้นดินนะครับ ทุกอย่างบินโดรนดูนะครับ ดู ชั้นดินเสร็จปุ๊บก็ออกแบบในระบบฐานรากนะครับ วัดพื้นที่จริง แล้วก็แนะนำในสิ่งที่ ทันสมัยและแนะนำในสิ่งที่คงทนแข็งแรงและปลอดภัยนะครับ โดยคำนึงถึงการใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ความเป็น ความเป็นอัตลักษณ์ของทองผาภูมิด้วยนะครับ แล้วก็เขาก็ได้แนะนำในต่างๆมากมายนะครับ ก่อนที่จะมาสำเร็จรูปที่ตัวนี้นะครับ ประชุมกันอยู่นะครับ โดยที่ผมเนี่ยก็เข้าร่วมประชุมหลายครั้งนะครับ และโดยที่มีท่านหัวหน้าโอ๊ตนะครับ แล้วก็ <coughs> แล้วก็ทางครูที่โรงเรียนนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องเนี่ย เพราะว่าเราจะปลูกปลูกอะไรเขาเนี่ยก็ต้องถามความต้องการเขา ก็ให้เลยมาตกผลึกกันที่รูปแบบนี้จนแล้วเสร็จนะครับ ซึ่งก็มีการปรับปรุงแก้ไขกันมาตลอดนะครับ ไม่ใช่ว่าเขียนปุ๊บได้ปั๊บไม่ใช่นะครับ ก็คือก็มีการตรวจสอบและมีส่งงานกันเป็นครั้งเป็นครั้งนะครับ แล้วก็มาดูกันแก้ไขตรงไหนจนตกผลึกมาเป็นอันนี้ ก็ด้วยความรอบคอบนะครับ ในเรื่องของการศึกษานะครับ เราทางเทศบาลเนี่ยนะครับ ดูแลและให้ความสำคัญอยู่แล้วในทุกๆมิตินะครับ ทุกๆมิติเลยผมบอกเลยว่าทางโรงเรียนอยากได้อะไรเนี่ยนะครับ ให้ขอมาเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ให้กับลูกหลานของเรานะครับ ที่จะส่งเสริมในรากฐานของชีวิตนะครับ ในการที่เขาจะเรียนจะรู้เนี่ยนะครับ ต้องให้เขาได้รับสิ่งดีๆ และในสิ่งที่เขาต้องการนะครับ ให้เหมาะ